สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ประวัติของวัดเดิมเรียกว่าวัดพระบรมธาตุ เป็นวัดใหญ่ตั้งอยู่ภายในเขตกำแพงเมืองโบราณ ค่อนมาทางทิศใต้ เนื้อที่ 25 ไร่ 2 งาน มีถนนราชดำเนินตัดผ่านหน้าวัด เข้าใจว่าเดิมคงเป็นถนนโบราณ ประวัติการสร้างวัดมิได้ปรากฏแน่ชัด นอกจากประวัติจากตำนานที่กล่าวถึงการก่อสร้างพระมหาธาตุ ซึ่งเป็นเอกสารที่เขียนขึ้นจากคำบอกเล่า ภายหลังเหตุการณ์จริงเป็นเวลายาวนานมาก หลักฐานทางเอกสารที่ชัดเจน ปรากฏขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กล่าวว่าวัดนี้เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวง ลพบุรีราเมศ อุปราชปักใต้ทรงพระสงฆ์จากวัดเพชรจริก มาดูแล รักษาวัด และคราวที่รัชกาลที่ 6 เสด็จประพาสเมืองนคร ได้โปรดพระราชทานนามวัดว่าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จากตำนานที่เล่าเรื่องการก่อสร้างพระบรมธาตุมีหลายสำนวนสามารถประมวลเนื้อหาได้ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเมืองต่างๆในแคว้นชมพูทวีป ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุไปเก็บรักษาเคารพบูชา มีเมืองหนึ่งชื่อเมืองธนทบุรี ได้พระทันตธาตุมาเก็บรักษาไว้ ต่อมามีกษัตริย์จากเมืองอื่นยกทัพมาเพื่อขอแบ่งพระธนธาตุ ทันตธาตุ กษัตริย์ สิงหราชเจ้าเมืองธนทบุรีเห็นว่าจะรักษาเมืองไว้มิได้ จึงให้พระนางเหมชลา และ เจ้าชาย ธนทกุมารพระธิดาและพระโอรส อัญเชิญพระทันตธาตุลงเรือหนีไป ลังกา เผอิญเรือกำปั่นถูกพายุพัด เรือแตกทั้งสองพระองค์มาขึ้นฝั่งณหาดทรายแก้ว และฝังพระทันตธาตุไว้เรื่องราวดำเนินต่อไป จนทั้งสองพระองค์ได้กลับไปลังกาโดยที่ พระทันตธาตุส่วนหนึ่งยังฝังอยู่ที่หาดทรายแก้ว ต่อมาพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชได้พบพระทันตธาตุและโปรดให้สร้างพระบรมธาตุเจดีย์ก็คือพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช ซึ่งเชื่อกันว่าเดิมเป็นเจดีย์แบบอิทธิพล ศิลปะศรีวิชัย คือเป็นเจดีย์ทรงมณฑป มีหลังคาเป็นสถูป5ยอด คล้ายพระบรมธาตุเจดีย์ที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี อายุราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 ต่อมาพระสถูปแบบศรีวิชัยทรุดโทรมลง จึงได้มีการสร้างองค์ เจดีย์องค์ใหญ่ทรงลังกาซึ่งเป็นเจดีย์องค์ปัจจุบันครอบไว้ เชื่อกันว่าในขณะนั้นคือราวพุทธศตวรรษที่ 18 อิทธิพลพุทธศาสนาแบบลังกาในดินแดนนครศรีธรรมราชเข้มแข็งมาก นครศรีธรรมราชจึงได้รับอิทธิพลทั้งศาสนา และศิลปกรรมจากลังกา ศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลทรงวินิจฉัยว่า พระบรมธาตุเจดีย์ปัจจุบันมีลักษณะ คล้ายเจดีย์กริเวเทระในเมืองโบโลน นารุวะประเทศศรีลังกา สร้างในสมัยพระเจ้า ปราบ พรหมพาหุมหาราชราวต้นพุทธศตวรรษที่ 18 พระบรมธาตุเจดีย์ก็ควรสร้างหลังจากนั้นมาก ส่วนสถาปัตยกรรมอื่นภายในวัด พระธาตุล้วนเป็น ของที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาเป็นส่วนใหญ่ จะมีสิ่งก่อสร้างในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้นอยู่บ้าง เช่น วิหารทับเกษตร วิหารพระแอด เป็นต้น สิ่งที่น่าสนใจ ในวัดพระมหาธาตุ 1. พระบรมธาตุ 2. วิหารพระทรงม้า 3. วิหารเขียง 4. วิหารโพลังกา 5. วิหารสามจอม 6. วิหารพระแอด 7. วิหารทับเกษตร 8. วิหารคด 9. วิหารธรรมศาลา 10. วิหารหลวง 11. วิหารโพพระเดิม 12. พระอุโบสถ ประเพณีสำคัญของวัดพระธาตุนครศรีธรรมราช คือประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ เป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนร่วมกันแห่ผ้าขึ้นห่ม โอบรอบฐานพระบรมธาตุที่ประดิษฐานภายในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช มักกระทำกันในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา และวันวิสาขบูชา แวะมานครศรีธรรมราชครั้งใด อย่าลืมแวะมาไหว้ พระบรมธาตุนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ